นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเปิดประตูนะแรมส่วนตัวนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราเปิดประตูไฟฟ้านะครับ ปิดแล้วครับ เราก็มีหน้าที่เอารถเข้านะครับ นี้เรา เรียก VIP นะฮะ เดินไปก็ได้ออกกำลังกายหน่อย <laughs> เฮ้ย พ่อหนุ่มเนี่ย อะไรก็จะขึ้นรถ
ครับ
ขอบใจน้อง
ครับผม
ครับเราจะไปแลนส่วนตัวนะก็ขึ้นลงเราก็ น้ำขึ้นเต็มที่เลยนะครับ ดูเรือข้างล่าง น้ำขึ้นเต็มที่เลยนะครับ เนี่ยก็จะ มีน้องคอยบริการ พี่ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็น้องชายก็มาขนของมานะ เรือเราก็จอดตรงนี้นะครับ น้องชายก็มา ประกอบเรื่องประกอบนะครับเรือพร้อมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะครับ เราก็ เตรียมตัวนะ ที่จะออกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาว่ากันนะครับ
ว่างได้ไงเนี่ยเราปล่อยแบบนี้ไปเรื่อย มันต้องโดนอ่ะมันต้องโดนอ่ะต้องมีสักตัวหลบ มันยังไม่อ่านล้างหน้าล้างตา ปัง เดี๋ยวพอ ไหลตรงเลยอ่ะไหลตรงเราจะเล่นยาก ถ้าไหลตะวันออก ตะวันออก ต้องมาลมใต้ต้องมาช่วงลมใต้ ตะวันออกลมเอ้ตะวันเป็นลมตะวันตก ต้องมาเป็นลมตะวันตกวันไหนเป็นลมตะวันตกนะต้องปล่อยคลองนี้บอกเลยนะไหลคลองนี้ พลิกยาวๆไม่พลิกยาวพลิกสั้นไม่ไหลคลองสั้น แต่ได้อยู่พอได้อยู่แล้วมันดี ไปแล้ว กินที่นี่ มะนาวที่เรา ปล่อยเมียไม่ปล่อยดาว กลางน้ำยังดี
เดี๋ยวเรามาคุยกับเหยื่อตัวใหม่นะครับ เป็นของยี่ห้อ มีแวดฮะ นะครับ เราก็เป็นคนที่ชอบตีนะครับตีปลั๊กตีเหยื่อปลอม เราปัญหาเรื่องการจิกเราอาจจะไม่ เปลี่ยนเกมเล่นฮะบางทีช่วงน้ำตายเราก็ มาเล่นแคสปลั๊กกันนะครับ บีแวดนะ บีแวดปลั๊กก็จะเป็นเหยื่อรุ่น คาวาล่านะครับเหยื่อมีน้ำหนัก41กรัม ดำ2 เมตรครึ่งนะครับ ไต่ระดับความลึกอยู่2 เมตรครึ่งนะครับ เหยื่อยาว 10.5 เซนนะคือ10 เซนจุด5นะครับ 10.5 เซน เป็นเหยื่อที่ action ไวดีนะครับ ก็นำมาดัดแปลงนะไว้เล่นอินทรีอ่าวไทยนะครับนี่นะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับก็เพื่อนก็เปลี่ยนเป็นตัวเบ็ดได้นะครับ ถ้าเสือเจอปลาใหญ่ตัวเบ็ดตัวเดิมก็ให้มาคมนะฮะ ในนี้เขาจะเป็นอุปกรณ์ตกปลาคุณภาพที่ดีที่สุดครับ มีเกียรตินะฮะ เพื่อนลอง เอามาใช้ดูนะครับ ผมใช้เองนี่ ปลาก็กินฮะตะหลุดซะส่วนใหญ่นะครับ มือไม่ถึงนะอันนี้เป็นทะเลนะครับไม่ได้ตีชะโดนะก็เลย ตอนนี้เราออกมาตีปัก ในทะเลแทนเขื่อนแล้วกันนะครับ หวังว่า อินทรีจะเป็นหน้าม้าให้เรา ตามไปดู นี่ดู
ที่เดินมาท้ายเดี๋ยวผมจะสับไปหน้า
แน่นอนนะครับ
กองนี้บอก กองนี้
โอ้
แล้วก็ เหยื่อของวีแบนนะครับ แคสทั้งวันนะประมาณ11 โมง ต้องช้อนนะครับเราต้องช้อน ปลาได้สวยงาม ยอด สีนะครับเหยื่อวีแบด รุ่นอะไรครับวัด
พารามามั้งฮะไม่จำไม่แน่ใจ จำอุ้ย
ไม่ดีว่ะ สีมันอยู่ได้ไงวะ
ไม่เป็นไรเกี่ยวแล้วทีนึงโอเคอันนี้ถูกแล้ว ตัวนี้ก็
เขาเรียกอะไรนะกล่อง
ตัวนี้ความยาว 10
เดี๋ยวค่อยกล่องเลยครับพี่ ไม่เป็นไรกล่องเหยื่อยี่ห้อเรายี่ห้อก็คือวีแบดนะครับ
ของวีแบทความยาว 10.5 เซนนะตัวนี้น้ำหนัก 41 กรัม
โอเค พี่ดอน ขอนี่นะ ไม่ใช่ไม่
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้นี่ผมจะเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปให้หน่อย เนี่ย ว่า เหมือนตื่นเต้นเลยพี่ดอนใจเย็นเลย ใจจะวาย ตก
<laughs> อาลาม่า
ไม่ใช่อารามา
ไม่ใช่เหรอ
คัน
บาลัมจำ อะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวต้องอ่านหน่อยกี้ยังท่องๆอยู่
ไปฟังจะถ่ายรูปยกตกใจไม่ได้ ดิ้นเลย สวยครับ ครับผม ไปแล้ว
ถ่ายสวยๆดิเดี๋ยวผมถ่ายให้มันกันถ่ายเชิดเหยื่อหน่อย
ไม่ใช่หรอกนี่เบ็ดอันตราย
ปลดปลายคันก่อนโอเค
โอเคนะครับเหยื่อของพี่แบนนะฮะ คันก็วีแบนนะครับ วีแบนรุ่นอะไรวะ ต้องเก็บปลาอันตรายนะครับ
เก็บปลาก่อน
เปิดสายอย่างเดียว
แต่ตอนนี้ปลาทูผมเนี่ย ไม่เสียดายอ่ะไม่เป็นไรเอาก็ได้
แบ็คเถอะไม่เป็นไร
ไม่แตกหรอกพี่ต้องกินอย่างนี้ไม่แตกหรอกต้องจิ้มเอา จิ้มกับแคทเอาดีกว่า เสียเวลาเดี๋ยวลมแรงๆมาแล้วเสียโอกาส ไม้ที่สองเองอ่ะ แล้วกินไม่ไกลเรือเลยอ่ะ
ใคร